ลูกค้ามีการเลือกใช้ผ้าม่านแบบลอนล็อกผ้าเทปทั้งหลังและไฮไลท์สุดๆด้านบนชั้น 2 เป็นทรงจั่วตาม layout ของบ้านเลยห้องนอนเป็นจั่วใหญ่และสวยมาก สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับมาพบกับผมบุ๊ก PS Decor ครับอีกหนึ่ง EP ที่เราจะพามาแชร์ไอเดียการตกแต่งผ้าม่านสวยๆของบ้านหลังนี้นะฮะแต่ก่อนจะพาไปรีวิวแบบจุๆนะฮะฝากนิดนึงกดติดตามกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆเพราะนอกจาก PS Decor งานผ้าม่านมุ้งลวดวอลเปเปอร์ฟิล์มกระจกแล้วเนี่ยเรายังมีกลุ่มงานของ Triple K ที่เราถ่ายคลิปแชร์ไอเดียกันลงไว้เยอะมากทั้งในส่วนงานต่อเติมงาน บิ้วอิน นะครับจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆหลากหลายของพวกเราเลยนะฮะบ้านหลังนี้ครับผมอยู่ที่โครงการหมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์แจ้งวัฒนะนะฮะชื่อคุ้นหูกันอยู่แน่นอนแต่ถ้าเติมด้วยคำว่าซิกเนเจอร์เนี่ยก็คือจะเป็น type ที่เป็นบ้านเดี่ยวใหญ่มากๆนะครับเป็นทรงนอร์ดิกทรงจั่วนะฮะกิมมิคของเขาก็คือลูกค้ามีการเลือกใช้ผ้าม่านแบบลอนล็อกผ้าเทปทั้งหลังและไฮไลท์สุดๆ peak ๆเลยนั่นก็คือด้านบนชั้น 2 ที่เป็นทรงจั่วตาม layout ของบ้านเลยห้องนอนเป็นจั่วใหญ่และสวยมากอย่าพลาดเก็บไว้ตอนท้ายคลิปเราพาขึ้นไปชมแน่นอนกับห้องนั้นนะฮะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละโซนตอนนี้ผมอยู่ living area โซนรับแขกหรือโถงรวมชั้น 1 ก่อนแล้วกันเป็นโซนที่น่าจะใหญ่สุดของบ้านนะฮะการตกแต่งผ้าม่านโซนนี้นะครับอย่างที่บอกลูกค้าใช้ลอนล็อกผ้าเทปทั้งหลังนี่นะฮะลอนเรียงเป๊ะสวยงามซ้อนด้วยผ้าโป่งลอนล็อกผ้าเทปเช่นกันนะฮะตรงนี้เป็นโซนดูทีวีตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างใหญ่อีกหนึ่งบานเป็นลอนล็อกผ้าเทปเช่นกันนะฮะนี่ผมเปิดกลางไว้ให้ดูทั้งหมดเลยให้เห็นเลยว่าเอกลักษณ์ของลอนล็อกผ้าเทปเราเนี่ยค่อนข้างเรียงลอนได้สวยดีและลอนก็จะมีขนาดใหญ่กว่าพวกม่านจีบนิดหน่อยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบความแบบโดดเด่นของลอนผ้าม่านลอนล็อกผ้าเทปจะตอบโจทย์มากพอสมควรนะครับลอนสวยลอนเด่นนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ของสีสัน mood and tone คือลูกค้าเน้นความสว่างสบายตาของโซนนี้เลยเลือกสีผ้าม่านออกมาเป็นครีมไข่ไก่อะใช้คำนี้สีผ้าม่านจะรับกับไฟกับการตกแต่งสไตล์ luxury ของลูกค้าได้ลงตัวไม่ฉูดฉาดเกินไปดูแบบ homey ดูสบายตาเข้ามาแล้วอบอุ่นไม่อึดอัดเพราะสีเขาอยู่ใน mood and tone ที่ค่อนข้างอ่อนนะฮะสบายตามากๆเลยทีเดียวและอีกสิ่งหนึ่งนะฮะคือก่อนจะมาติดผ้าม่านลูกค้าทำ interior ทำ built-in ไว้เรียบร้อยและมีการ drop หลุมฝ้าไว้ให้ทุกโซนเลยอันนี้โซนรับแขกเดี๋ยวผมพาเดินมาโซนนี้ด้วยนะครับ หลุดมาตรงโถงชั้น 1 ด้านหลังก็แน่นอนฮะน่าจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับเดี๋ยวคงมีโต๊ะทานอาหารมีไฟ chandelier มารอแล้วผ้าม่านยังเป็นคอนเซปต์ mood and tone เหมือนกันแต่ที่จะบอกคือเมื่อกี้เกริ่นไว้คือหลุมฝ้านะครับลูกค้ามีการ drop หลุมฝ้าไว้ทั้งหมดเลยโซนโถงชั้น1นะครับและใส่ไฟ LED ในหลุมฝ้าด้วยดูนี่ฮะข้างบนหัวผ้าม่านจะมีไฟ dim ลงมาทุกซอกลอนเลยอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียนะครับที่ทำให้ผ้าม่านที่สวยอยู่แล้วเนี่ยดูหรูขึ้นดู grand ขึ้นนะครับเวลาเปิดไฟเนี่ยไฟเขาจะแทรกลงมาทุกลอนของผ้าม่านดูเด่นเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ทำให้ผ้าม่านดูมีไฮไลท์ดูสวยดูเด่นขึ้นนะครับเราเกริ่นไว้หลาย EP เหมือนกันเวลาเจอหลุมฝ้าระยะที่เหมาะสมก็คือออกจากผนังกำแพงมาเนี่ยประมาณ 20-25 เซนกำลังดีนะครับถ้าม่านจีบทั่วไป 20 เซนม่านลอนล็อกผ้าเทปนี่ก็ 20 เซนได้นะครับแต่ 20 เซนเนี่ยตัวหลุมฝ้าเขาจะค่อนข้างพอดีพอดีกับลอน ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากให้ตัวลอนไม่ได้ชนกับหลุมฝ้ามากเกินไปก็เผื่อสัก 22 23 ถึง 25 เซนได้เลยอย่าเกินนี้นะครับกำลังดูดีอันนี้อยู่ที่ความชอบไม่มีผิดถูกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนโถงห้องทานข้าวห้องรับแขกเรียกรวมๆว่าโถงชั้น1ละกันนะครับกับลอนล็อกผ้าเทปทุกจุดฝ้าถึงพื้นในหลุมฝ้าเลยนะฮะแล้วก็ซ้อนด้วยผ้าโปร่งทุกจุดเช่นกันสี mood and tone เป็น cream white หรือครีมไข่ไก่นะฮะดูสบายตามากๆทีเดียว นอกจากนี้ชั้น1นะครับยังมีอีก2โซนนั่นก็คือห้องนอนชั้น1ลูกค้าก็จัด prop ตกแต่งวางเตียงไว้เรียบร้อยมีหน้าต่างบานใหญ่1บานก็เป็นลอนล็อกผ้าเทปเช่นกันนะครับแต่ด้วยความที่เป็นห้องนอนลูกค้าเลือกดันสีโทนให้เข้มขึ้นเพื่อเก็บแสงเยอะๆจะได้นอนแล้วสบายตานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ใหญ่มากชั้น2เนี่ยก็มีห้องนอนแต่ผมเชื่อว่าทุกห้องเนี่ยไม่เล็กแน่นอนเพราะตัวบ้านก็ไซส์ใหญ่รวมถึงห้องท้ายสุดที่ผมจะพาไปชมก็คือชุดจั่วแบบนอร์ดิกผ้าม่านเราก็ทำได้นะครับไม่ใช่ติดตรงๆแบบนี้อย่างเดียวยากแค่ไหน PS เราทำได้หมดเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ตอนท้ายกันขึ้นไปเลยดีกว่าชั้น2ไป โอเคฮะตอนนี้ก็มาถึงชั้น 2 ของตัวบ้านเรียบร้อยนะครับซึ่งชั้น2เนี่ยเกริ่นถึง layout โดยรวมก่อนนะฮะก่อนที่จะพาไปเจาะๆทีละโซนชั้น2เนี่ยมีห้องเล็กอยู่2ห้องแต่ก็ไม่เล็กหรอกครับอย่างที่บอกว่าตัวบ้านเขาใหญ่และก็ตกแต่งผ้าม่านไว้สวยงามเหมือนกันนะฮะ2ห้องเล็กตรงนี้และห้อง master ที่เป็นไฮไลท์อยู่ตรงนี้ช่างกำลังเก็บงานชุดไฮไลท์ชุดจั่วกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมแน่นอนนะครับและตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนใดๆเป็นโถงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรงโซนนี้กันก่อน layout ของโซนเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือเป็นโถงกลางโถงโล่งๆเลยถ้าเป็นตัวบ้านเดิมแต่ลูกค้าได้ built-in รังสรรค์ไว้สวยงามเป็นโซนเหมือน living ชั้น2แล้วกันตรงนี้ก็มีการกรุผนังกั้นขึ้นมาเป็นหิ้งพระหันออกหน้าบ้านนะครับดังนั้นจะมีทางเดินเข้าออก2ทางและลูกค้าจึงกั้นผ้าม่านไว้เพื่อจะได้กั้นแอร์ไปด้วยนะครับเพราะลูกค้าติดแอร์นี่ตรงนี้ก็จะมีการ กั้นผ้าม่านนะฮะเป็นการกั้นโซนไว้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับรวบสไลด์เก็บฝั่งเดียวเดินเข้าออกได้2โซนนะฮะขยับเข้ามาในห้องนะฮะนี่ลูกค้า built-in เป็นโซน living ไว้มีหิ้งพระอย่างที่บอกนะครับตรงนี้เป็นประตูระเบียงของชั้น2นะครับออกระเบียงหน้าบ้านก็เป็นม่านชุดใหญ่ลอนล็อกผ้าเทปสีออกครีม white ครีมไข่ไก่เหมือนโถงชั้น1นะครับจริงๆแล้วลอนล็อกผ้าเทปกับสีนี้เนี่ยถูกใช้เกือบทั้งหลังเลยก็ว่าได้สีสันสวยงามแต่ห้องนี้ไม่ได้ drop หลุมฝ้าไว้พอไม่ drop หลุมฝ้าปุ๊บโชว์ให้เห็นนิดหนึ่งหัวผ้าม่านที่เป็นลอนสวยมากนะฮะเรียงกันแบบเป๊ะเลยแล้วก็จัดลอนได้ลงตัวนะครับโถงชั้น2ที่ลูกค้าทำกั้นเป็น living ไว้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู2ห้องนอนเล็กกันปะ ผมขอเข้าไปห้องนี้ก่อนละกันนะครับนี่เลยนะฮะลูกค้า built-in ไว้เรียบร้อยหัวเตียงทีวีจริงๆห้องเนี่ยเป็นห้องโล่งนะแต่ลูกค้ามีการบิวกรุผนังกั้นแล้วก็แขวนทีวีเดินเข้าโซน walk in closet เดิมทีตรงนี้เป็นหน้าต่างยาวลูกค้ายังคงติดผ้าม่านยาวตาม layout เดิมคือหน้าต่างไว้เห็นไหมครับว่านี่ชุดทีวีลูกค้าให้ช่าง built-in กั้นมาถึงแค่ตรงนี้เว้นไว้ประมาณสัก20เซนเพื่อให้ผ้าม่านมัน connect ยาวต่อกันได้ทำ built-in กล่องแขวนแอร์แล้วก็เว้นช่องไว้ให้ใส่ผ้าม่านได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนี่ เห็นไหมรูดไปถึงนู่นได้เลยยังคงติดม่านตามคอนเซปต์เดิมคือกว้างเต็มหน้าต่าง built-in ไม่ได้มาปิดไว้เพราะว่ามันปิดไม่ได้มันเป็นกระจกนะครับเว้นไว้ให้ผ้าม่านเราวิ่งอิสระเชื่อมกัน2โซนได้โซนนี้คือโซน walk in closet นี่ฮะตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนี่ connect กันนะครับผ้าม่านชุดหนึ่งรวบไปทางขวาชุดหนึ่งรวบไปทางซ้ายก็คือแบ่งกลางปกตินั่นเองเป็นอีกไอเดียนะครับเวลาเราจะ built-in ห้องที่ไม่ได้มีผนังทีวีไว้โดยเฉพาะหรือผนังทีวีอาจจะอยู่ไกลไปนะครับสามารถรังสรรค์กั้นห้องโซนแบบนี้โดยที่เราไม่เสียพื้นที่ในการติดตั้งผ้าม่านนะแบบนี้ยังติดตั้งผ้าม่านได้สวยๆเลยสีสัน mood and tone ห้องนี้ก็ยังคงล้อกับโซนโถงหลักๆครีม white ครีมไข่ไก่ลอนผ้าเทปสวยๆอีกห้องนึงล่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับเดินใกล้ๆเลยใหญ่มากนี่ walk in อยู่ทางนี้นี่นะฮะโซนหัวเตียงโซนทีวีอยู่ตรงนี้มีหน้าต่าง1บานใส่เป็นมู่ลี่ไม้สีออกขาวๆลายไม้ส่วนตรงนี้ลูกค้าก็บิ้วแขวนแอร์แล้วก็เผื่อช่องให้เราติดรางผ้าม่านสักนิดนี่เป็นลอนผ้าเทปทั้งทึบทั้งโปร่งสีผ้าม่านก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนตัวหลักของทั้งหลังไว้เป็นครีม white ครีมไข่ไก่นะครับชุดนี้ก็ทำกว้างเต็มหน้าต่างเลยนะฮะสวยๆนี่ไอเดียอีกห้องหนึ่งนะครับผ่านไปแล้ว3โซนนะฮะอย่างที่บอกไว้ layout ชั้น2เนี่ยมี4โซนด้วยกันเหลือไฮไลท์แล้วครับห้อง Master Bedroom ที่มีชุดจั่วสวยๆถึงเวลาละไปดูกันดีกว่า โอเคครับ เดินเข้ามาถึงห้อง Master Bedroom อีกหนึ่งไฮไลท์แล้ว นี่เลยฮะ ชุดใหญ่อลังการจัดเต็มและที่เด่นๆกิมมิคของเขาก็คือนี่ครับ ความเป็นจั่วหรือทรงนอร์ดิกของตัวบ้าน เขาก็เอาความเป็นนอร์ดิกที่เห็นหน้าบ้านเนี่ยใส่เข้ามาในตัวห้องเล่นระดับฝ้าให้ดูทั้งจั่วนอกและจั่วในเห็นเหมือนกันนะครับ จั่วแบบนี้สูงแบบนี้ผ้าม่านเราครับไม่ใช่ปัญหา PS Decor เนี่ยขอให้บอกงานยากงานซับซ้อนอะไรเราทำมาหมดแล้ว แล้วทำออกมาสวยปังแบบนี้ด้วยนะฮะงานจั่วแบบนี้เราหลังนี้ไม่ได้เพิ่งทำแค่หลังแรก มีหลายผลงานมากที่เราเคยทำไว้นะครับ เยอะมากๆเลยจั่วหลากหลายแบบ เราติดมาหมดแล้วสำคัญสุดก็คือทรงจั่วแบบนี้ประเภทม่านที่ใช้แล้วสวยที่สุด ดูเป๊ะที่สุดก็หนีไม่พ้นม่านลอนล็อกผ้าเทปแบบนี้ฮะเห็นไหมครับ ต่อให้เรารวบไว้ แต่พอเวลาเขา slope จัดลอนแล้วเนี่ยความเรียงลอนระยะแบ่งลอนยังคงสวยและเท่าเท่ากัน อันนี้ช่างเพิ่งรีดเสร็จเลยชุดนี้อาจจะใช้เวลารีดนานหน่อยกว่าเกือบชั่วโมง ของบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เนี่ยเขาจะเป็นจั่วที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเป็นบางกอกบูเลอวาร์ด type เดิมเนี่ยเขาจะเป็นจั่วไม่ได้ถึงกับเล็กมาก แต่ว่าจะไม่ได้กว้างขนาดนี้ การแบ่งรวบก็แบ่งเป็น 3 ตอน เพื่อให้บานนี้แบ่งสำหรับใช้หน้าต่างบานนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่กลางที่เป็นประตูออกระเบียง สี mood and tone ห้องนี้มีการเปลี่ยนไป ลูกค้า built-in มีการใช้โทนเทาโทนดำมาเล่น และความชอบส่วนตัวของคุณลูกค้าเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่แล้วคือชอบสีเทา โซนอื่นเป็น cream white หมดนะฮะ แต่โซนนี้ขอตามใจตัวเอง1โซนคือห้องนอนตัวเองลูกค้าบอกขอเป็นสีเทาบ้าง จัดเต็มแบบนี้และสีเทาเข้มขึ้นมาหน่อยทำให้เก็บแสงได้ค่อนข้างดีให้ชมกันนานๆ พูดชุดนี้นานๆเพราะว่าอยากให้เห็นแบบนี้นานๆจะได้มาทำกันที แต่ว่าจริงๆ เรามีผลงานติดตั้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่หมายถึงว่านานๆจะได้มีโอกาสมารีวิวนะฮะ EP นี้เลยขอให้ชมชุดนี้สวยๆ นานๆ เป็นไฮไลท์อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปสักหน่อยนะครับ นอกจากโซนจั่วหน้าห้องแล้วห้อง master เนี่ยก็จะมีโซนหน้าต่างที่ติดเป็นม่านลอนผ้าเทปไว้พร้อมผ้าโป่ง แล้วก็โซน walk-in closet ที่เป็นมูลี่ไม้อีกเช่นเคยนะครับ เหมือนกับโซนห้องนอนเล็กเป็นสีขาวลายไม้นะครับอ่ะโอเคครับ ครบถ้วนกับการรีวิวจุๆเจาะๆเน้นๆ บ้านหลังนี้บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์แจ้งวัฒนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตาม detail ด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางเลยกรุงเทพปริมณฑลเรายังบริการวัดหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และที่สำคัญคลิปแน่น ๆ จัดเต็มไอเดียแบบนี้ YouTube กด Subscribe ไว้ และนอกจากนี้เรายังมีคลิปสั้นด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่อง Short ของ YouTube หรือ TikTok เราก็มีคลิปสั้นลงไว้ให้ถูดูเพลินๆ เก็บไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามใน EP นี้นะครับ หวังว่าจะได้ไอเดียไปไม่มากก็น้อย หลายจุดหลายไอเดียแตกต่างกันและไฮไลท์แบบนี้เผื่อบ้านลูกค้าท่านใดเป็นบ้านไทยเดียวกันเนาะหรือเป็นบ้านปลูกสร้างเองแล้วอยากทำจั่วแบบนี้ผ้าม่านไม่ใช่ปัญหานะฮะดูกันไว้ได้เป็นไอเดียนะครับโอเคขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ไปก่อนครับพบกัน EP หน้าสวัสดีครับ